เอาใส่จังไหนมันสิบ่ใจ
โอ้ย
เอาไว้ตำ
เอานั่งลงนั่งลง
บักหลายเอ้ยขมาเขาสู่เรียนหนังสือเก่งๆเด้อลูกเด้อจะเป็นเจ้าเป็นนายเด้
ใส่ขวดไปช่องมันไม่โอ้ยยายเฒ่าเห็นนี่ยังตกใจแล้วอะไรน่ะยายเฒ่าไม่รู้เลยอะไรน่ะ
อ อย่าสอน ทุกข์ยากคือไม่ไง ใหญ่เท่านั่นเห็นบ่ลำบากมากเลยน้อยเท่าใหญ่จนปานนี้ล่ะ
โอ้ยอะไรน่ะยายเฒ่ารู้หรือเปล่าอะไรน่ะตกใจ
ให้ลำลำรวยๆเด้อ
ครกเอาไว้ตำหมาก
ว้า ตำส้มตำได้นะน่ะ
คือดีค่ะว่า
ตำส้มตำได้ยายเฒ่าดีใจดูสิแล้วเฒ่าดู
จักว่า ไม่เท่ากับอยู่ในเฮียนผุนแพง
เนี่ย เออ
นี่
ของหลานโอ้ยอย่าลงถือเก่งๆเด้อบักหลาย อย่าจะเป็นเจ้าเป็นนาย อย่าให้ลำบากขึ้นใหญ่เท่า โอ้ ซื้อโคกมาใหญ่ให้ไม่ใหญ่ขึ้นดีเหรอวะ โคกน้อยก็หมดซ้ายมันตำ กันตำเสี่ยวสองคนบ่ได้ โอ้สักก็มาพร้อม จักบาทเลยนี่
ธรรมะ
จักบาทเลยนี่มัน
ธรรมะซื้อมาเท่าไหร่ธรรมะ
ได้มา80 บาทครับ
บาท
ไปเอาลงแม่น้ำ
ตั้งว่า80 บาท
ยายเฒ่าได้ของขวัญด้วยสิ
นี่ของขวัญโอ้คือดีใช่ปะ ดีปัญญาบาท
<laughs>